เออแต่ผมจะเล่าเรื่องนึงให้ฟังไว้แป๊บนึงนะผมเชื่อว่าหลายคนไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนอ่ะก็ไม่ควรรู้หรอกเพราะว่าแบบมันเป็นอดีตดำมืดของผมเว้ยแต่ถ้าเกิดว่ามีใครทันแล้วก็รู้จักอ่ะแสดงว่าพวกคุณแม่งแบบโชคดีมากเลยนะเว้ยมันมีเรื่องเมื่อตอนผมเรียนประมาณปีหนึ่งปีสองเว้ยสมัยก่อนอ่ะในตัวของทวิตเตอร์ครับผมมันจะมีเป็นในนี่เว้ยเขาเรียกว่าแบบ roleplay ในทวิตอ่ะเออใน Twitter ที่เรา roleplay เป็นตัวละครในเกมในการ์ตูนในอนิเมะอ่ะผมไม่รู้นะว่ากลุ่มนั้นยังอยู่ปะนะแต่ก่อนนะครับมันจะมีกลุ่มของตัวออกมาเป็นคันไตอ่ะที่เขา roleplay เป็นตัวละครเป็นอะไรกันเว้ยเขาจะ roleplay เป็นเรือแต่ละลำอ่ะแล้วทีนี้ก็คือเหมือนกับแบบเล่นอารมณ์แบบเป็นพ่อแม่ลูกครอบครัวแล้วก็แบบคุยแท็กอะไรกันทั่วไปประมาณนั้นนะฮะคือแบบผมไม่รู้ว่าจะมีอยู่หรือเปล่านะแบบมีคนแบบว่าเออแบบว่า roleplay เป็นยามาโตะ roleplay เป็นตัวมาเป็นแบบอะไรนะชิมากาเสะอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะฮะสมัยก่อนมันมีอยู่แต่สมัยนี้เขาจะว่าไม่ค่อยมีแล้วอืมสมัยหรือว่าผมไม่ได้สัมผัสเองก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแต่ด้อมคันไตอ่ะด้อมของตัวออกมาเป็นสาวเรือสมัยก่อนมันมีตัวด้อมตัวนี้อยู่มันมีกลุ่มนี้อยู่อะใน Twitter ที่แบบว่าก็ roleplay กันใช่ไหมแล้วก็แบบจำลองว่าตัวเองเป็นเรือลำนู้นลำนี้ลำนั้นอ่ะแล้วก็แชร์เป็นเหมือนกับอารมณ์แบบชีวิตประจำวันของสาวเรือครับชีวิตประจำวันของตัวเรือประจำชาตินั้นๆอ่ะเพราะว่าคันไตอ่ะคือมันจะเป็นเกมที่มันก็คือมีเรือของแต่ละสัญชาติมาหรือว่ามีอเมริกันมีตัวมาเป็นฝรั่งเศสมีอิตาลีมีอะไรนู่นนี่นั่นหรอว่ามีญี่ปุ่นอะไรก็ว่าไปอ่ะนะเขาก็จะแบบเป็นแบบเรียกว่าแต่ละคนก็เป็นเรือแล้วก็แบบเออเอาเรื่องเกร็ดความรู้ของตัวมาเป็นประเทศแต่ละประเทศอ่ะมาใส่มาอะไรอย่างงี้เว้ยทีเนี้ยตอนช่วงที่ผมมาเล่น roleplay ตอนนั้นกับเขาอ่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกับตัวเองไปอยู่ใน circle นั้นได้ยังไงอ่ะเอออันนี้สารภาพตามตรง <laughs> จำไม่ได้จริงๆว่าอยู่ circle นั้นได้ไงเว้ยแต่ว่าผมอ่ะเล่น roleplay ตอนนั้นอ่ะเนาะอยู่มหาลัยปีสองเอ้ยปีหนึ่งปีหนึ่งของรัฐศาสตร์ตอนนั้นปีหนึ่งรัฐศาสตร์ผมนั่งเล่นแบบ Twitter roleplay อ่ะนะครับไม่รู้พี่โตมาเคยเห็นผมนั่งเล่นวะนะแต่เวลาผมแบบเรียกว่าแบบพักเที่ยงอะไรเงี้ยผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็แบบจับอัปเดตเป็นแบบเรื่องราวแบบเรียกว่าชีวิตประจำวันของแบบตัวละครคันไตที่ผม roleplay อ่ะอยู่ใน Twitter นะแล้วตอนนั้นนะคันไตอ่ะเออผมเข้าใจว่าผมอินกับตัวละครหนึ่งเป็นตัวละครสาวเรือของฝรั่งเศสอ่ะคอมมันเทสเต้ป่ะวะผมผมจำไม่ได้จริงๆชื่ออ่ะคอมมันดันเทสเต้นี่เรือลำนี้เออนี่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 คอมมันดันเทสเต้แต่ก่อนอ่ะผมอินนางคนนี้มากเว้ยเออแล้วผมมา roleplay เป็นนางคนนี้นะครับไม่รู้มีใครรู้จักหรือเปล่าแต่ถ้ารู้จักก็โหพวกคุณนี่คือโชคดีมากเลยนะเพราะตอนนั้นคุณกำลังคุยอยู่กับตัวมาเป็น anibon ที่ roleplay เป็นแบบเรียกว่าแบบตัวละครในเกมอ่ะที่อยู่ใน Twitter อยู่เลยอยู่ใช่ไหมแล้วตอนนั้นผมยังอินเลยเว้ยเพราะว่าแบบผมก็เล่นเป็นนางผมก็แบบพูดทักทายเป็นภาษาฝรั่งเศสคุยกับตัวมาเป็น user คนอื่นที่เขาเล่นเป็นเรือลำอื่นในตัวมาเป็นเรียกว่าใน Twitter ตอนนั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบกองเรือใช่ไหมก็จะมีคนที่เขา roleplay เป็นผู้การใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็เป็นแบบเรือฝรั่งเศสแล้วก็เข้าไปแนะนำตัวเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วถามว่าทำยังไงตอนนั้นก็กดแปล Google Translate เอาเลยนู่นนี่นั่นถูกว่าล่ะแล้วทีเนี้ยก็คือเราก็เล่นแบบสนุกสนุกอะครับเราก็เล่นเป็นแบบอารมณ์แบบแชร์ว่าแบบวันนี้จะกิน cuisine อาหารฝรั่งเศสอะไรดีเราแบบว่าคุยกับเรือลำไหนดีวันนี้เราเล่นสนุกไปด้วยกันเราแบบทักทายกันอะไรกันนู่นนี่นั่นนะครับถึงเวลานั้นอะเลยกลายเป็นว่านะเออแต่แต่เล่นได้แป๊บเดียวแล้วก็เลิกนะครับเพราะว่าแบบไม่ว่าง <laughs> ไม่ว่างตอนนั้นอะใจแบบเรียกว่าไงนะมันทำอย่างอื่นอยู่ด้วยไงเออเรียนมหาลัยอะไรก็ไม่ว่างก็เลยกลายเป็นว่านะไม่ได้แบบไอ้นี่เว้ยตอนนั้นก็เราก็ roleplay เป็นเรือผู้หญิงเราก็เป็นในนั่นแหละตัวผู้หญิงอะไรอย่างงี้หรอกว่าแต่จำได้ว่าไม่ค่อยได้ไปแบบแท็กหาตัวมาเป็นแบบพวกผู้การมันจะมีตัวคนที่เขาเล่นเป็นผู้การอยู่เลยอยู่อะเนาะเออเวลาเขาเล่นใน Twitter กันอะไรกันอะแต่ว่าผมไม่เคยได้ไปแท็กไม่เคยได้ไปอะไรเลยเออแล้วสุดท้ายก็หายเงียบไปตามกาลเวลาผมมีเรื่องจะสารภาพอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ Twitter ตัวเก่าผมอะไอ้ตัวแบบไอ้ฝูโบริบนอะไม่ใช่ตัวริบนฝูโบตัวปัจจุบันนะ Twitter ตัวเก่าตัวนั้นนะเป็นตัวที่ผมเคยเอาไว้เล่น roleplay ตอนนั้นแหละแต่ผมลบประวัติเก่าออกให้หมดมันเลยมีคนตามไม่เจอไงเออคนที่มา follow ผมแรกๆจะไม่เจอเลยว่าผมเคยทำอะไรมาก่อนอะแต่ทวิตตัวนั้นอะทวิตตัวนั้นอะเป็นทวิตที่ผมไว้ใช้เล่น roleplay ตัวนี้แหละเออเล่นเป็นตัวคอมมานเทสนั่นแหละแล้วทีเนี้ยก็คือว่าก็หลังจากนั้นก็คือพอผมอาจจะทำ Twitter เพื่อให้กับ anibon อะไรเงี้ยก็ลบข้อมูลทุกอย่างออกหมดเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ต้องเป็นแบบปมหรือว่าเป็นความแบบไอ้นี่ใช่ไหมล่ะเออในตัวนี้เราอะมันก็เป็นประสบการณ์ที่ก็สนุกดีอะไรดีอะเพราะว่าแบบยอมรับว่าตอนนั้นอะผมจำได้ว่าเวลาเราเล่น roleplay อะไรอย่างเงี้ยน่ะเราจริงจังมากในเชิงประมาณว่าแบบเหมือนกับพยายามศึกษาวัฒนธรรมฝรั่งเศสเลยอะเราพยายามศึกษาว่าคนฝรั่งเศสเขาพูดยังไงกันเขากินอาหารตอนเย็นตอนเช้าตอนเที่ยงเป็นเมนูแบบไหนเออคนฝรั่งเศสกินข้าวตอนเย็นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่ว่าวัฒนธรรมฝรั่งเศสเป็นยังไงคือตอนนั้นจำได้เลยว่าโคตรจริงจังเลยอะกับการเล่น roleplay อะแล้วคนอื่นเขาก็จริงจังด้วยมันมีแบบเป็น user ที่เขาจริงจังในเชิงประมาณว่าเขาก็คือว่าแบบเล่นจริงจังว่าแบบเออเนี่ยคือเป็นเรือญี่ปุ่นแล้วก็ต้องทำแบบเป็นญี่ปุ่นแบบนี้แบบนั้นก็ต้องแบบพยายามแบบเข้าใจวัฒนธรรมญี่ปุ่นหรืออะไรนู้นนี่นั่นเนี่ยผมเคยตั้งแบบโปรไฟล์แบบเป็น Twitter เป็นรูปของนางเนี่ยที่เป็น fan art ตัวเนี้ยที่เมาส์ผมชี้อยู่อะเนี่ย fan art สองอันเนี้ยผมเคยตั้งแบบเป็นรูปโปรไฟล์ของแบบเป็นนี่อยู่เป็นทวิตตัวเก่าตรงนั้นอยู่แล้วก็ roleplay เป็นนางเว้ยเพราะอินอะเพราะรู้สึกว่าแบบเออคือมันแบบมันดูสนุกดีอะไรดีเป็นแม่สาวฝรั่งเศสแล้วก็แบบใช่ไหมล่ะเออพยายามจะพูดพยายามจะเข้าใจว่าทำฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละผมก็เป็นแบบคนที่ชอบสาวผมบลอนด์อยู่แล้วด้วยนะเออถ้าพูดตามตรงส่วนตัว <laughs> ส่วนตัวเป็นคนชอบสาวผมบลอนด์มากอะไรมากอ่ะเนี่ยเขาก็จะคู่กับริชลิวถูกปะล่ะที่แบบว่าเป็นในคันโคอ่ะเออมันก็จะมีคอมมานเทสแล้วก็ริชลิวนะครับที่เป็นเรือฝรั่งเศสอีกอันหนึ่งเหมือนกันอ่ะเรือลำนี้ปะเออนี่จำได้อยู่เนี่ยริชลิวเนี่ยเจ๊คนเนี้ยและจำได้ว่าตอนนั้นอ่ะคนที่เล่น roleplay กับผมอ่ะผมไม่รู้จักเขาหรอกแต่จะจะ ping หากันบ่อยๆอ่ะเออจะแท็กหากันบ่อยๆว่าแบบเนี่ยกำลังกินบาเกสอ่ะไอขนมปังตีหัวพ่องอ่ะเออ <laughs> ขนมปังไอตัวยาวๆตอนนั้นอ่ะกำลังกินอยู่กับตัวมันเป็นริชลิวนะกำลังแบบว่าแบบเช็คอินอยู่ที่แบบโรงแรมนู้นโรงแรมนี้กำลังแบบเรียกว่าเล่นสนุกสนุกกันไปเที่ยวด้วยกันอะไรว่าไปถูกปะล่ะฮะก็ ping เขาแล้วเขาก็ ping เราบ่อยมากตอนนั้นเออก็เล่นไปด้วยกันเป็นเรือเขาเรียกเป็นกองเรือชาติเดียวกันไงเพราะเป็นชาติฝรั่งเศสเหมือนกันไงอืมริชลิวกับตัวคอมมานเทสอะฉะนั้นแล้วว่ามันแบบมันเลยแบบรู้สึกว่าแบบนะผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบดูมีแบบไอ้นี่ดีละกันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งละกันที่ผมก็เข้าใจว่าตัวเองอะเคยแบบสัมผัสกับความเป็นฝรั่งเศสมากที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าตอนนั้นก็คืออินจริงนะตอนนั้นคืออินถึงนะขั้นที่แบบว่าก็ลองไปส่องดูว่าแบบเออร้านอาหารที่ฝรั่งเศสมันเป็นร้านแบบไหน เวลาเรา roleplay เราก็จะได้ ping แบบ location ได้ว่าแบบเนี่ยไปเที่ยวร้านนี้มานะแล้วก็แบบเหมือนก็เป็นคนใช้ชีวิตอยู่จริงๆอ่ะแต่ว่าแบบเล่น Twitter แล้วก็มาอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยถูกปะเออ Facebook ก็มีตัวมา Twitter ก็มีแต่เข้าใจว่า Twitter จะดังกว่า Twitter จะมีคนเล่นเยอะกว่าว่ากันไปแล้วกันนะครับผมนะโอ้ยคุณผู้หญิงก็มีเล่นโถนะครับผมไอ้พวกไอ้ช่องแชทนี่แม่งแบบไอ้นี่เป็นนิดนึงนะแต่ว่าคือมีทุกเพศทุกวัยแหละครับผมตอนนั้นนะที่เล่นกันอ่ะมีเล่นกันเยอะผู้ชายผู้หญิงอ่ะเออนะครับผมก็แบบเป็นอารมณ์แบบเล่นแบบนี้กันอ่ะเล่น roleplay สนุกกันอ่ะพูดคุยกันน่ารักน่ารักครับประมาณนั้นเพราะตอนนั้นอ่ะด้อมมันใหญ่ไงมันเป็นด้อมที่เหมือนกับประมาณว่าคนก็เล่นคันไตกันเยอะถูกป่ะแล้วทีเนี้ยก็เหมือนกับประมาณว่า คือบางทีมันเหมือนกับเป็นอารมณ์แบบคุณชอบตัวละครนั้นมากๆแล้วคุณอินอ่ะคุณก็เลยอยากใจนี่ถูกป่ะล่ะฮะคือ Facebook เดี๋ยวนี้ก็เป็นกลุ่มปิดใช่ไหมแต่แต่ก่อนเป็นกลุ่มเปิดแต่ก่อนคือแบบก็ ping หาใครก็ได้ครับก็ขอให้หาเจอก็พออะประมาณนั้นอ่ะ <laughs> เคย roleplay เป็นนกพิราบกับเชฟในร้านอาหารใน Facebook นะช่วงนั้นเป็นกระแสมากใช่ไหมฮะเออนั่นแหละมันมันเหมือนกับเราได้อารมณ์แบบเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นแล้วก็เล่นเป็นตัวละครนั้นมากขึ้นนะฮะไอ้บางคนมันจะมองว่าปัญญาอ่อนใช่ไหมฮะแต่คือพูดตรงๆว่าสำหรับผมผมไม่เคยมองว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แย่เลยนะผมไม่เคยมองว่า cringe ไหมรู้สึกแย่ไหมรู้สึก edgy รู้สึกอะไรไม่อะผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีๆด้วยซ้ำที่ผมเคยไอ้นี่มาเพราะว่าเราก็ยอมรับว่าแบบคนที่เขาเล่นจริงจังตอนนั้นอะเขาเล่นจริงจังในเชิงที่ว่ามันไม่ใช่แบบ roleplay แล้วก็เล่นเอามีมเล่นเอาขำอะแล้วก็เล่นอย่างที่พวกชาวแชทมันคอมเมนต์กันอะว่าประมาณว่าอะไรนะเนี่ยเล่นแบบเกย์แน่นอนมึงแบบเอ้ยแต่อะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่เว้ยมึงช่วยเอาความแบบฮาแบบบ้าๆบอๆนั้นออกก่อนแล้วพยายามเข้าใจในความไอ้นี่ด้วยว่าคือในเวลานั้นในช่วงนั้นอะมันมีมันเป็นจุดที่เหมือนกับว่าทุกๆคนคือเหมือนกับเราชอบอะไรมากๆเราก็เลยแบบอยากจะลองเป็นสิ่งนั้นดูประมาณนั้นนะมั้งแต่มันก็เป็นข้อดีในตัวไงประมาณว่าเหมือนกับเราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนอะไรประมาณนี้หรอวะเพราะบางคนอ่ะเขาก็อินในความเป็นญี่ปุ่นมากเขาเลย roleplay ไปเลยญี่ปุ่นมันเหมือนกับเป็นแบบเรียกว่าด้อมของตัวมันเป็นนี่แบบด้อมของเรือในสมัยนั้นที่มันเป็นด้อมที่ว่ามันไม่ใช่ว่าคุณจะดูเรื่องเรืออย่างเดียวหรือว่ามันไม่ใช่ว่าคุณจะแบบสนใจเรื่องนี้อย่างเดียวไงแต่ว่ามันเป็นแบบการที่แบบว่าคุณก็ได้แชร์วัฒนธรรมของสิ่งที่คุณสนใจมาด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะมีอะไรมันก็จะมีเรือญี่ปุ่นเรืออเมริกาเรือไอเนี่ยเออมันจะมีเรือแบบหลายหลายเรือมากอะที่แบบเขาพยายาม roleplay กันอะเอาเกร็ดทางประวัติศาสตร์มาเอาเมืองที่เรือนั้นประจำการมาแล้วก็มาแชร์เกร็ดข้อมูลกันอะมันไม่ใช่โลไฟเอ็มแน่ๆหลายคนมันคิดว่าแบบเล่นอย่างนี้คือมันเหมือนโลไฟเอ็มไงมันไม่ใช่ไงเพราะโลไฟเอ็มมันเป็นตัวละครสมมุติขึ้นมาเลยถูกปะแต่ไอ role ของคันโคอ่ะหรือว่า role ของสมัยก่อนอ่ะมันจะเป็น role ที่มันมี base อ้างอิงมาไงว่าคือคุณจะเป็นตัวละครนั้นอ่ะมันมาจากไหนอะไรเงี้ยถูกปะล่ะเออพูดแล้วนะมันอยู่ที่ไหนยังไงใช่ไหมล่ะสมัยเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยมันถือว่าเป็น dirty meme ใช่ไหมฮะมันถือว่าเป็นนี่ไงเป็นมีมสกปรกแบบว่าแบบมึงพยายามจะไปล่อเขาใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะคือคือโลกสมัยปัจจุบันมันมันกลายเป็นว่าเล่นอะไรมันดู cringe ถูกปะล่ะเออแต่สมัยก่อนอ่ะคือต้องเข้าใจว่าแบบมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้เยอะหรอกสมัยก่อนมันแบบเรียกว่าไงเดียสมัยก่อนมันไม่ไม่ค่อยมีแบบนี้เยอะคือว่ามันไม่ได้มีเกมหรือว่ามันไม่ได้มีสื่อที่มันแพร่หลายมากเท่าไหร่อ่ะคือเกมที่เป็นเกมญี่ปุ่นที่เราเล่นกันอ่ะมันก็มีไม่กี่เกมอ่ะที่แบบว่าเป็นเกมที่เล่นด้วยกันได้เราเข้าใจความเป็นญี่ปุ่นด้วยกันได้หรืออะไรแบบนี้มันไม่ได้มี Discord นะฮะมันมีแต่ Garena Plus สมัยก่อนถูกปะล่ะ ซึ่งการเล่นพัทมันก็ไว้ใช้เล่นเกมอันนี้ของเขาอ่ะมันไม่ได้แบบกว้างเหมือน Discord เนาะเลยกลายเป็นว่าเวลาทำอะไรลักษณะที่บอกว่ารวมคนที่เขาสนใจในด้านเดียวกันมาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นลักษณะของตัวแบบนี้แหละก็เป็น roleplay อะ roleplay มันเป็นประเด็นของการแบบที่ให้คนที่ชอบสิ่งเดียวกันมาอยู่ด้วยกันอะมันเหมือนคนที่เขาชอบ furry อะครับเออที่บอกว่าคนที่เขาชอบ furry ก็คือว่าบางทีเขาก็ roleplay เป็นตัวละคร โอ ซี เป็นอะไรของเขาหรอกวะแล้วมันก็ทำให้แบบคนที่ชอบไอ้นี่ด้วยกันก็มาอยู่ด้วยกันได้อะสมัยปัจจุบันคือมีแต่พวกแบบผู้ใหญ่หลอกนัดเย็ดเออนะครับคนมันก็เลยคิดไงมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเนี้ยคือนี่กูหลอกไปนัดอึบใครไปหลอกผู้ใครหรือเปล่าไงถูกปะล่ะทั้งที่ตอนนั้นอะความคิดแบบอย่างนั้นไม่มีเลยอืมไม่มีความคิดไม่บริสุทธิ์แบบนั้นเลยคือความคิดเราเราแค่เป็นความคิดประมาณว่าเราชอบตัวละครนั้นอะและเราอยากจะเข้าใจตัวละครนั้นมากขึ้นเราก็เลย roleplay เป็นตัวละครนั้นดูมันก็แค่นั้นเองเว้ยเราอยากจะเข้าใจตัวละครมากขึ้นเราอยากจะให้แบบคนเขาชื่นชอบในวิธีการเล่าเรื่องเล่า story ของเราอะมันเหมือนเราแต่งนิยายแฟนฟิกอะครับผมเออเราแต่งแฟนฟิกเราแต่ง story ของเราเองอะแต่เป็นในเวอร์ชั่นที่แบบว่าเป็นตัวการ์ตูนเป็นอะไรอย่างเงี้ยถูกปะล่ะแล้วก็ลองจำลองเป็นตัวละครนั้นๆนะถูกปะล่ะฮะนั่นแหละเพราะสมัยปัจจุบันอะคือแบบพูดแบบนี้มีแต่คนหนีใช่ไหมถูกปะล่ะเออประมาณนั้นนะครับมีแต่คนแบบแอบแอบอ้างอะไรนู่นนี่นั่นอ่ะอินเทอร์เน็ตสมัยแบบยุคปัจจุบันมันเหมือนกับทำให้แบบสิ่งที่มันเคยเป็นเรื่องสวยงามน่ารักน่ารักแบบนี้ของในแฟนดอมมันหายไปเรื่อยๆแล้วมันกลายเป็นแบบความ toxic ที่มันเกิดขึ้นไงว่าแบบว่าเนี่ยมึงหลอกเตาะเด็กมึงอะไรแน่ๆหรอวะซึ่งเรื่องนี้ถามว่าโทษใครได้ก็คงต้องโทษตัวแบบรุ่นพวกผมเนี่ยแหละที่มันมีพวกที่ไม่ดีไม่ดีอ่ะแล้วทำให้มันเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นอ่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็น taboo ในตัวมาเป็น community ไงเพราะถามว่ามันมีไหมพวกที่บอกว่ามันทำอะไรแย่ๆแบบนั้นนะมีทำไมมันจะไม่มีมันมีอยู่มันมีพวกที่แบบหลอกแบบเรียกว่าเด็กอายุน้อยๆอ่ะที่เป็นผู้ใหญ่อ่ะแล้วก็แบบนี้แหละมีครับเป็นแบบเรียกว่าบางบางคนเขาก็เป็นแบบน้องผู้หญิงที่บอกว่าเขาก็คือว่าเขาก็ roleplay เขาก็เล่นสนุกสนุกของเขานั่นแหละเขาก็แบบชอบในตัวละครหญิงนั้นๆด้วยเลยด้วยอ่ะหลายคนอ่ะมันชอบไปคิดประมาณว่าตัวมาเป็นแบบตัวละครหญิงอ่ะที่เขา roleplay กันในเกมในด้อมอะไรก็ตามอ่ะคือจะต้องเป็นแต่ผู้ชายอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ถูกป่ะผู้หญิงก็มีน้องผู้หญิงก็มีเยอะนะครับผมแล้วความบัดซบคืออะไรรู้ป่ะคือไอ้พวกแบบเป็นผู้ใหญ่บางคนอ่ะผู้ชายบางคนอ่ะก็เชี่ยไงก็นิสัยเสียไงก็ชอบหวังในสิ่งที่มันแบบเรียกว่าเป็นสิ่งที่มันไม่ดีแล้วสุดท้ายสุดอ่ะความสวยงามของการ roleplay ตรงนี้มันเลยหายไปเรื่อยๆเพราะมันเริ่มมีแบบเป็นอาชญากรรมมันเริ่มมีการแบบหลอกนัดหรืออะไรอย่างงี้กันเยอะแล้วมันทำให้การอยู่ในด้อมอย่างเงี้ยมันไม่มีความแบบเป็นลักษณะที่ก็คนด้อมเดียวกันมาแชร์อะไรที่มันชอบด้วยกันอ่ะแล้วก็ต้องต้องต้องไปโยงเรื่องของมาเป็นความรักเรื่องของเพศอะไรอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆไงเลยกลายเป็นว่ามันก็เลยดู toxic ไงแล้วทุกคนก็จะโยงว่ามันเป็น FiveM หมดถูกปะล่ะซึ่งก็เลยกลายเป็นว่าแบบเนี้ยวัฒนธรรมหรือว่า commu ของตัวมาเป็นแบบ roleplay มันเลยแบบเริ่มที่จะอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆนอกจากว่าจะไปอยู่ในตัวมาเป็นในนี้ด้วยกันก็คือไปอยู่ในส่วนของแบบ Discord อะไรเงี้ยเพราะเพราะตอน roleplay สมัยก่อนมันมีเรื่องของการแชร์ fan art ของตัวนี้ด้วยไงฮะ fan art ของอาจารย์ต่างประเทศบางคนเงี้ยอย่างเวลาผม role เป็นตัวมาเป็นคอมมานเตสอย่างเงี้ยบางทีอะผมก็แชร์ fan art ของตัวมาเป็นอาจารย์ที่เขาวาดแบบคอมมานเตสน่ารักน่ารักอ่ะเออแล้วผมก็มาแชร์ในทวิตว่าแบบเนี้ยวันเนี้ยหนูไปเที่ยวกับตัวมาเป็นแบบนี้นะไปเที่ยวกับตัวมาเป็นลิตโตริโอนะอะไรอย่างเงี้ยตกมาเจชูโชตีเอเบกเนี่ยเห็นปะเออแล้วก็เป็นคอมเมนต์แล้วก็แบบเนี้ย มีภาพประกอบแต่ในเวลาเดียวกันก็เหมือนกับเป็นการแบบที่เราก็คือโปรโมท fan art ของอาจารย์ได้ด้วยถูกปะอย่างนี้เข้าใจว่าถ้าถ้าจะมีอะไรแบบนั้นคือน้อยมากอะหรือไม่ก็ต่อให้เล่นด้วยกันอะก็ไม่ได้เป็นการเล่นด้วยกันในเชิงแบบนี้ไงไม่ได้เป็นการเล่นด้วยกันในเชิง commu ใหญ่อะแต่เป็นการเล่นแยกไปเลยเล่นแยกแบบประมาณว่าก็คือไม่สนใจใครเลยตรงนั้นอะคือความหมายความว่าเบียวมันกว้างมันเป็นคำด่าไปแล้วครับคำว่าเบียวอะคือจริงๆคือเอาต้องพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าแบบคือเบียวอะ เบียวมันเหมือนกับประมาณว่าแบบคุณไม่ชอบใครคุณด่าแม่งไว้ก่อนเลยว่าเบียวไง get ปะเลยกลายเป็นว่าแบบมันเหมือนกับว่าแบบบางทีมันไม่ได้เบียวหรอกเว้ยมันแค่แบบนี้เฉยๆไงมันแค่แบบก็ก็ชอบอ่ะเออแต่คือชอบมากไปมึงหาว่ากูเบียวเลยเหรออะไรอย่างงี้ถูกปะมันก็เลยแบบ get ไหมอืมมันไม่ได้แบบนี้ไงมันก็แค่เป็นแบบเหมือนกับการเล่นแบบทั่วไปแบบน่ารักน่ารักเฉยๆอ่ะมันไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นเลยถูกปะล่ะแต่นี่คือก็ไปตีความว่ามันก็เป็นแบบอะไรที่มันดูแย่หรืออะไรเงี้ยมันก็ยากอ่ะเนาะมันก็แย่ไงก็เลยกลายเป็นว่านะแต่ก็เล่าสู่กันฟังแหละเพราะว่าแบบ community นี้ก็ผมเข้าใจว่ามันยังอยู่แหละแต่ว่าแบบผมหาไม่เจอจริงอ่ะใครที่มี community อะไรอย่างนี้น่ารักน่ารักก็ลองแชร์มาหน่อยถ้ายิ่งเป็นใน Twitch ผมว่ามันยิ่งไม่เจอแล้วล่ะส่วนใหญ่ก็ลงไป Discord หมดแล้วมั้งอืมปัจจุบันนะครับผมน่าจะไป Discord กันหมดแล้วไม่น่าจะอยู่ใน Twitch แล้วเพราะว่า Twitch มัน toxic มัน toxic มากถึงระดับขั้นที่แบบว่ามันในเนี้ยเนาะมันเป็นที่ที่ไม่ควรอยู่อะเอางี้ละกันอะถ้าเป็นใน Twitch ไม่น่ามีแล้วล่ะเออนะครับผมหรือต่อให้มีก็ไม่รู้ว่าเหมือนเดิมหรือเปล่าที่มันเคยเป็นอะนะฮะอาจจะเปลี่ยนไปมากแล้วก็ได้หรือยังไงละกันอะเนาะ Discord แหละส่วนใหญ่ไปอยู่ Discord หมดแล้วอืมถ้าอยู่ใน Twitch มันแทบจะมีน้อยแล้วมั้งเออเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าแบบทำไปก็โดนโดนโดนด่าว่าเบียวเดี๋ยวโดนแบบเรียกว่าหลอกนัดเย็ดอีกหรือว่าล่ะเออพวก Twitter มันมันแบบมันมีพวกนัดเย็ดเยอะจริงนะยอมรับพวกแบบเป็นแบบ pedophile ที่เป็นพวกลุงแก่ๆที่อยากจะหลอกนัดตัวมาเป็นแบบน้องๆผู้หญิงอายุน้อยๆอ่ะจนกลายเป็นว่าแทบจะเปิดเผยตัวตนไม่ได้เพราะเดี๋ยวแม่ง ดี เอ็ม มาขอนัดเย็ดถูกป่ะล่ะเดี๋ยวมาขอดูนมดูอะไรอย่างงี้อีกอ่ะแย่เลยนะครับ Twitter มันมันเลื้อนจริงเรื่องตรงเนี้ยนะครับมันเลื้อนจนแบบมันไม่มันไม่สวยอ่ะมันไม่ดีเลยฮะคือผมก็เลยอยากจะเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นนะผมอินความเป็นฝรั่งเศสมากเลยมากโดยเฉพาะจำได้ว่าแบบสิ่งที่เราต้องหาเยอะที่สุดอ่ะเพราะว่า roleplay ของคันไตตอนนั้นอ่ะสิ่งที่ roleplay กันคือ roleplay เป็นนี่ roleplay มื้ออาหารกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ basic สุดไงว่าแบบเช็คอินตอนเที่ยงตอนเย็นตอนเช้าอย่างเงี้ยกำลังกินอะไรอยู่กำลังแบบทำอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วของกินอ่ะมันเป็นเรื่องที่จริงจังมากแล้วจำได้ว่าตอนนั้นนะผมพยายามตามหาเมนูของคนฝรั่งเศสที่เขากินกันอ่ะแต่ในเวลาเดียวกันอ่ะเราอยากให้มันดูธรรมดาไงเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดู fake หรือว่าล่ะเราเวลาเราจะ roleplay อ่ะมันมันมีกระบวนการคิดเยอะนะมันกระบวนการคิดมันคือประมาณว่าเราจะต้องทำไงก็ได้ให้มันดูปกติอ่ะโดยที่มันไม่ได้เป็นในลักษณะที่แบบเรารู้สึกว่าเวลาเรา roleplay ไปปุ๊บมันดู fake อ่ะไม่งงใช่ไหมมันเหมือนกับเป็นแบบตัวละครคุณผู้หญิงในฝรั่งเศสจริงๆอ่ะแต่ถ้ามึงบอกว่าอยู่ดีมึงไปกินแบบภัตตาคารแบบเป็นคาเวียร์เป็นอย่างงี้มึง fake ไงหรือว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะมันดู fake มากเลยมากเราทำไงไม่ได้เว้ยตอนนั้นนะจำได้ว่านั่งหาว่าคนฝรั่งเศสอ่ะเวลากินมื้ออาหาร cuisine ตอนช่วงเย็นธรรมดาคนธรรมดาเขาแดกอะไรกันตอนนั้นอ่ะแล้วจำได้ว่าสนุกมากเลยมากว่าแบบอ๋อคือมันไม่ใช่คนฝรั่งเศสเขานั่งกินแบบขนมปังบาเกตทุกวันทุกวันนะเขาก็กินเป็นเมนูแบบที่มันเป็นเมนูทั่วไปอ่ะพวกเป็นแบบเรียกว่าไงนะเป็นขนมปังโง่ๆทาเนยเป็นแบบเครื่องดื่มทั่วไปสปาเกตตี้อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นอาหารแบบธรรมดาเขาเขาก็กินกันหมดเว้ยเลยกลายเป็นว่าแบบอ๋อเออเราก็เพิ่งรู้เหมือนกันเพราะถ้าเกิดเราไม่ roleplay ตอนนั้นเราก็ไม่รู้นะเว้ยว่าแบบคนฝรั่งเศสเวลามันกินมันแดกอะไรกันวะ มันก็แดกเป็นไก่ทอดเป็นเนื้อเป็นซุปอะไรทั่วไปซุปโง่ๆซุปมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะมันไม่ได้เป็นแบบอาหารที่มันหรูหราอลังการอะไรเลยถึงเวลานั้นนะครับผมนะเออกินพุดดิ้งโง่ๆกินผัดผักบุ้งโง่ๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะกินผัดเนื้อใส่ชีสโง่ๆเป็นเบอร์เกอร์โง่ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ได้แบบเขาไม่ได้กินแบบอะไรที่มันหรูหราเลยไงครับผม get ปะเพราะเราเราจะชอบคิดว่าคนฝรั่งเศสต้องแดกหรูถูกไหมคนฝรั่งเศสต้องกินอะไรเวอร์ๆหรือยังไงหรือว่าแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะคือกินแบบเขาก็กินธรรมดากันแหละเขาก็กินแบบมันไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกถึงเวลานั้นอ่ะเออว่ากันไปครับผมอ่ะอืมเนี่ยนะ